สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่างนังออนทัวร์นะฮะ ก็วันนี้จะพามาดูท่านผู้ชม เฮ้ย พาท่านผู้ชมมาดูเออโทษทีนะครับ <laughs> พูดผิด วิ่งงานทอยปากบ่อฮะโดยใช้สิบล้อสองคันนะฮะ อีซู สามหกศูนย์กับ มิตซู ฟุโซยูโรสามครับ ก็ วี เอส ด้วยรถขุดโกบิโก้ เอส เค สองร้อยสิบ Mark สิบนะฮะ ก็ หยุดสงกรานต์ครับ ก็เลยเอารถมาทำงานปากบ่อครับ โอ้ วิ่งแค่สองคันพอครับไม่ต้องวิ่งเยอะนะฮะ ดินนี้ค่อนข้างสวยมากครับดินแดงเหมือนดินภูเขาไฟ แถวศรีสะเกษเลยฮะ ดูครับดินเนี่ย โอ้ยสวยงามมากครับ ถมบ่อครับงบประมาณสองร้อยเที่ยวครับ วันนี้ก็ น่าจะเสร็จครับ แต่ดูๆแล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะไม่เสร็จง่ายครับเนี่ย แมคโครได้จอดรอ สิบล้อครับ โฟร์แมนเขารับบทครับโฟร์แมนนะ มามาไม่มีใครถอยมาครับ ดูคันนี้ต่อฮะฟูโซ สองสี่ศูนย์ ยูโรสามครับ ไปแบบเนิบๆครับ โอ้ย อาการเริ่มร้อน โอ้โห นี่ฮะ สำหรับรถวิ่งปากบ่อก็สิบล้อครับง่ายๆครับ คือมันแรงครับดินหนืดยังไงมันก็ไปได้นะฮะ อันนี้เที่ยวละสามร้อยสามสิบบาทครับพร้อมเกลี่ยครับเอาไมโครไปเกลี่ยฮะ โอ้ผิดที่ครับผิดที่ เอาใหม่ครับเมื่อกี้ ผิดที่ครับ ยาวไปยาวไป <laughs> เอาเล่นอะไรกันอะ นี่ฮะสิบล้อมันก็ได้เปรียบกับตัวนี้นะครับเนี่ย ดินหนืดดินอะไร มันไม่ติดกระโปรงครับแล้วก็ไม่ไม่จมง่ายนะ นี่ครับจะจบคลิปด้วยคันนี้นะครับผม โอ้ เอ้ย แรง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ